ครับก็หลายคนคงเคยเจอปัญหานะครับ เวลาเราแชร์ Google Form เนี่ยครับมันไม่ขึ้นหน้า Google Form ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขง่ายๆ มาบอกให้กับเพื่อนๆนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ครับก็ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการแก้ไขปัญหานั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าตัว Gmail มันมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆไอ้เจ้าตัว Gmail เนี่ยปกติแล้วมันจะมี Gmail ธรรมดานะครับที่ นามสกุลเนี่ยต่อท้ายด้วย at gmail dot com นะครับแล้วก็อีเมลสำหรับสถานศึกษา แล้วก็อีเมลสำหรับองค์กรหรือบริษัทต่างๆนะครับที่มันไม่ได้ลงท้ายด้วย at gmail dot com นะครับอันเนี้ยเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับว่าเมลของเพื่อนๆเนี่ยเป็นเมลประเภทไหนนะครับแต่ว่าปัญหาที่เราเจอในวันนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้ว มันจะเป็นที่เมลองค์กรแล้วก็เมลของสถานศึกษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันเลยดีกว่านะครับอ่ะเบื้องต้นนะครับพอเพื่อนๆเปิด Google Drive นะครับที่เพื่อนๆเก็บข้อมูลของ Google Form ของเพื่อนๆไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะสร้าง Google Form ขึ้นมาใหม่สักหนึ่งอันนะครับเนาะอันนี้ผมทดสอบสร้าง Google Form ขึ้นมานะครับ เนี่ยอ่ะ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับว่าแบบ ทดสอบนะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อเหมือนกันแบบทดสอบเลยนะครับ อันนี้ผมทำเร็วๆเลยนะครับ สมมติว่าผมมีแบบทดสอบเอ่อหนึ่งอันแล้วใช่ไหมครับ ปกติแล้วเพื่อนๆจะแชร์ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็กดส่ง มุมบนด้านขวาครับที่ขออภัย เปิดโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับ เวลาเพื่อนๆจะส่งใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็มากดมุมบนด้านขวาตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ที่เป็นรูปส่งใช่ไหมครับ กดส่งเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆก็มาที่รูปโซ่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ฮะ กดรูปโซ่เข้าไปแล้วก็เพื่อนๆจะตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงใช่ไหมครับ เนี่ยเวลาเราก๊อปตัวนี้ไปใช่ไหมครับก๊อปไปปั๊บเวลาถ้าเราเอาไปส่ง ส่งในไลน์ให้กับเพื่อนๆของเราเวลาเรากดส่งเข้าไปปั๊บเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นครับว่านี่ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เราใช่ไหมครับ มันจะไม่ขึ้นหน้า Google Form ที่มันเป็นแบบสอบถามให้เราใช่ไหมฮะ อันเนี้ย เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เออบอกไว้ก่อนนะครับ อาการเป็นแบบนี้มันจะเป็นเฉพาะเมลองค์กรเมล การศึกษา นะครับ ที่เขาแจกให้กับพนักงานพนักงานองค์กร หรือว่าแจกให้กับองค์กรการแจกให้กับสถานศึกษาทุกแห่งนะครับ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมลองทดสอบแล้วนะครับ อีเมลธรรมดาที่เป็น at gmail dot com เนี่ยไม่เจอปัญหานี้นะครับเนาะอ่ะ อันนี้ปิดไปก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับนี่ฮะ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าตรงนี้กดเข้าไปปั๊บให้เพื่อนๆมาตรงมาดูตรงการตอบกลับตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศร ลูกศรนะครับ กดลงปั๊บเพื่อนๆสังเกตดูด้านล่างครับ นี่มันจะเปิดไว้นะครับก็คือจำกัดผู้ใช้งานเฉพาะโดเมนนั้นๆนะครับวิธีแก้ไขไม่ยากเลยนะครับอันนี้ผมจะไม่อธิบายลึกนะครับวิธีแก้ไขง่ายเลยคือให้เพื่อนๆมาปิดตรงนี้แค่นั้นครับ เนี่ยฮะ จากเมื่อกี้ใช่ไหมครับมันเปิดอยู่ใช่ไหมครับให้เพื่อนๆมาปิดตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปส่งอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะ ปั๊บ แล้วเพื่อนๆลองส่งในไลน์ดูครับ อ่า ปั๊บ นี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆมันก็จะขึ้นหน้าตา Google Form มาให้เรา นะครับมันจะไม่ขึ้นเหมือนด้านบนตรงนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ที่เราไม่ได้ปิดมันมันจะขึ้นเหมือนด้านบนตรงนี้นะครับแต่ว่าเมื่อด้านล่างครับเราปิดมันเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตา Google Form ให้เราแบบนี้นะครับเวลาเรากดเข้าไปปั๊บมันก็จะเข้ามาสู่หน้าแบบสอบถามให้เราอัตโนมัติเลย นะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัว อีเมลตรงนี้นะครับคือมันบังคับอยู่แล้วนะครับว่าเวลาเรากรอก Google Form เนี่ยต้องล็อกอินด้วยอีเมลอยู่แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ให้กรอกนะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Google Form นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ